หนูยิ้ม โอ้โห มันบายใจขนาดนั้นเลยนะหนูยิ้มนะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม ไหนแมงลักอะแมงลัก โอ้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  เออ แมงลักทำอะไร จุยจุยจุย แมงลักกับไข่ต้ม เออ มืด พี่แฝด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข็ดเข่าเจ็บเข่าโอ้ตายละ คุณชายบุญเกิดไม่ไม่เข้าไปไม่เข้าไปพี่แฝดกรงของเขา หนูยิ้มก็เป็นแมวที่แม่ช่วยมานะคะน้องโดนหมาขย้ำ ที่สะโพก แต่ว่าตอนนี้หายแล้วนะ เพราะว่าอยู่กับหมอมายี่สิบวันแล้วค่ะนี่ก็ยี่สิบกว่าวันแล้ว แม่เพิ่งรับกลับมา เออหนูยิ้มเลย ตอนที่รับมาตอนแรกอะ เออเหมือนกับ ไม่เป็นไม่ไม่อะไรเขาเรียกว่าไม่หนักไม่หนาอะไรเนาะ เพราะว่าเห็นแค่รอยนิดเดียวตรงสะโพกที่ไหนได้ คือเขาโดนหมาขย้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วไงกว่าจะได้รักษา ก็เหมือนกับว่าเนื้อข้างในมันเน่าแล้วตรงสะโพกอะ อะไรนี่หนูยิ้ม ไหนโชว์หน้าตาอันหล่อเราหน่อยดิ โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนดูสิมันหล่อขนาดไหนวะ ฮะ เออ ไหนดูแผลดิโอ้จะงับแม่ทำไมล่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ฮะ อืม ไหนเช็ดคิดอ่ะไหนไหนอ๋อยเงียบแม่แม่เจ็บ อืม <laughs> ชื่ออะไรเธอชื่ออะไร ชื่อหนูยิ้มครับ ใครทำอะไร ทำอะไรเพิ่มทรัพย์มันขโมยอาหารเปียกอีกแล้ว กรอกกลักกรอกกลักในครัว ไหนดูแผลหน่อยจ้ะ ดูแผลหน่อยดูเออ เอาทำไมล่ะ อืม อ๋อเห็นพี่แฝด อืม เป็นไงบ้างสบายไหมอยู่บ้านนี้ เช้ามาถึงก็ได้กิน นะสบายไหมดีกว่าเนาะดีกว่าเป็นแมวจรเล่ร่อน จนหมาโดนจนหมาขย้ำ อาย จ้องแต่จะแงบ โอ้ไหนดูหน่อยชี้ โอ้ไหนแม่ดูแม่ดูเวลาให้อาหารเนี่ยไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลยฮะ อืม อืม เออ